วัสดีค่ะ แพทย์หญิงฐิติพร ตรีบุพชาติสกุล จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมจักษุตกแต่งและเสริมสร้างนะคะ วันนี้หมอจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องภาวะคิ้วตกนะคะ นอกเหนือจากเรื่องหนังตาหย่อนนะคะ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแล้ว ภาวะคิ้วตกเนี่ยถือเป็นอีกหนึ่งภาวะที่พบได้บ่อยค่ะ ในเรื่องของความหย่อนคล้อยรอบดวงตา ซึ่งเป็นความเสื่อมไปตามวัยนะคะ เรามาพูดถึงตำแหน่งของคิ้ว หรือลักษณะของคิ้วที่เหมาะสมและสวยงามนะคะ ซึ่งปกติก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ ขึ้นอยู่กับเพศนะคะ ปกติแล้วเนี่ยคิ้วของผู้ชายจะมีความหนาที่ใกล้เคียงกันค่ะ ตลอดความยาวของคิ้วนะคะ และคิ้วเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่ค่อยโก่งโค้งค่ะ อยู่พอดีกับขอบบนของกระดูกเบ้าตานะคะ ในขณะที่คิ้วของผู้หญิงนะคะ จะมีลักษณะที่หัวคิ้วเนี่ยค่อนข้างหนาค่ะ และเรียวเล็กลงนะคะ ทางด้านหางคิ้วค่ะ มีจุดที่อยู่สูงขึ้นนะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นพีคของคิ้วค่ะ อยู่ทางด้านหางคิ้วนะคะ โดยจะถัดจากหางคิ้วเนี่ยเข้ามาประมาณ1ใน3ของความยาวคิ้ว ซึ่งจุดสูงสุดอันนี้นะคะ จะตรงพอดีกับขอบนอกของตาดำนะคะ หรืออาจจะเลยออกมาเล็กน้อยได้ค่ะ แต่ไม่ควรจะเลยจากหางตาไปนะคะ ซึ่งลักษณะนี้ค่ะ ก็เลยทำให้คิ้วของผู้หญิงเนี่ยมีความโก่งโค้งมากกว่าผู้ชายนะคะ และตำแหน่งคิ้วที่เหมาะสมของผู้หญิงนะคะ ก็จะอยู่เหนือขอบกระดูกนะคะ ของเบ้าตาบนนั่นเองค่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เมื่อมีภาวะคิ้วตกค่ะ คิ้วที่ตกนะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าเนี่ยดูมีอายุดูแก่กว่าวัยค่ะ และถ้าเกิดว่าคิ้วตกเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าดูไม่สดใสค่ะ ถ้าคิ้วทางด้านหางคิ้วเนี่ยตกมากนะคะ ก็จะทำให้ใบหน้าดูเศร้าหมองค่ะ ถ้าหัวคิ้วตกเยอะ ก็จะทำให้มีลักษณะใบหน้าที่ดูดุ ดูไม่เป็นมิตรนะคะ แล้วก็ดูเครียดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ย ถ้าคิ้วสองข้างเนี่ยมีความสูงต่างไม่เท่ากันนะคะ ก็จะทำให้เกิดลักษณะที่ไม่สมมาตร ก็เลยทำให้ใบหน้าดูไม่สดใสสวยงามนั่นเองนะคะนอกจากเรื่องของความสวยงามแล้วนะคะ ภาวะคิ้วตกเนี่ยหากเป็นรุนแรงก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการบดบังการมองเห็นของคนไข้ได้นะคะ โดยเฉพาะการมองเห็นในส่วนบนค่ะ และถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยมีภาวะเปลือกตาตกกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงร่วมด้วยแล้วนะคะ ก็จะทำให้การมองเห็นยิ่งแย่ลงได้ค่ะ ซึ่งจะพบได้บ่อยในคนไข้ในกลุ่มที่เป็นสูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงค่ะนอกจากนี้นะคะ ภาวะคิ้วตกเนี่ยอาจจะดันเปลือกตาให้ตกลงมานะคะ แล้วก็ดันแนวขนตาเนี่ยให้เข้ามาถูกับกระจกตาค่ะ ทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการเคืองตา ไม่สบายตา น้ำตาไหล แสบตาแบบนี้ได้นะคะ และอาจจะเกิดเป็นแผลถลอกที่กระจกตา ทำให้การมองเห็นพร่ามัวได้ค่ะ และมีความเสี่ยงในเรื่องของการติดเชื้อที่กระจกตาได้นะคะ คนไข้บางรายนะคะ อาจจะมีอาการเมื่อยล้าบริเวณหน้าผากค่ะ เนื่องจากว่าร่างกายเนี่ยใช้กล้ามเนื้อหน้าผากนะคะ ในการช่วยยกคิ้วเพื่อลดการบดบังการมองเห็นนั่นเองค่ะ และสำหรับการตรวจนะคะ ภาวะคิ้วตกค่ะ เราก็จะให้คนไข้เนี่ยนั่งตัวตรงนะคะ ศีรษะตรงและมองตรงไปข้างหน้าค่ะ จากนั้นเนี่ยกดที่บริเวณคิ้วหรือว่าหน้าเหนือคิ้วนะคะ หรือว่าหน้าผากค่ะ เพื่อกดการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าผากนะคะ และดูตำแหน่งของคิ้วค่ะ ว่าอยู่ที่บริเวณพอดี กับขอบบนของกระดูกเบ้าตาไหมนะคะ หรือว่าต่ำหรือว่าตกลงมาใต้ต่อขอบกระดูกเบ้าตาแบบนี้ถือว่ามีภาวะคิ้วตกนะคะ แนวทางการแก้ไขหรือว่าการรักษาภาวะคิ้วตกนะคะทำได้หลากหลายวิธีค่ะ ขึ้นอยู่กับความคาดหวังของผลการรักษา แล้วก็ความรุนแรงของภาวะคิ้วตกนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น 2 วิธีใหญ่ๆ ก็คือวิธีที่รักษาด้วยการผ่าตัดกับวิธีการรักษาด้วยการไม่ผ่าตัดนะคะ วันนี้เนี่ยที่หมอจะมาพูดถึงนะคะ จะเป็นวิธีการรักษาด้วยการผ่าตัดค่ะ ซึ่งจะเหมาะสำหรับผู้ที่มีภาวะคิ้วตกมากนะคะ เนื่องจากว่าการรักษาด้วยการผ่าตัดเนี่ยจะให้ผลในการยกคิ้วได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะจะดีต่อในกลุ่มที่มีภาวะหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นร่วมด้วยนะคะ วิธีการผ่าตัดนะคะ คนไข้อาจจะต้องมีระยะเวลาในการพักฟื้นค่ะ แต่เนื่องจากว่าการผ่าตัดแก้ไขเรื่องปัญหาคิ้วตกเนี่ยไม่ใช่การผ่าตัดใหญ่นะคะ และส่วนใหญ่เนี่ยเราสามารถจะผ่าตัดโดยการฉีดยาชาเฉพาะที่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในการพักฟื้นก็ไม่ได้ยาวนานนักค่ะ และความเสี่ยงในการผ่าตัดก็ค่อนข้างต่ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงเหมาะกับคนไข้ในกลุ่มที่สูงอายุค่ะ เทคนิคที่หมอจะมาพูดถึงวันนี้นะคะ เป็นเทคนิคที่ได้รับความนิยม แล้วก็ให้ผลในการยกคิ้วที่ดีมากนะคะ ก็คือการผ่าตัดโดยการลงแผลเหนือคิ้วนะคะ หรือที่เรียกว่า direct brow lift นะคะ เทคนิคนี้เนี่ยเหมาะกับคนไข้ที่มีปัญหาคิ้วตกมากนะคะ โดยเราจะลงแผลเนี่ยเหนือคิ้วปกติของเรานะคะทำให้เกิดแรงในการยกคิ้วได้ดีค่ะ และผลในการรักษาเนี่ยค่อนข้างจะยกคิ้วได้ค่อนข้างถาวรนะคะ เมื่อเทียบกับเทคนิคอื่นๆนะคะ ข้อดีมากๆของเทคนิคนี้นะคะ สามารถปรับแต่งรูปทรงของคิ้วได้นะคะ โดยเฉพาะในคนไข้ที่มีการสักคิ้วมาก่อนค่ะ และคิ้วอาจจะไม่ได้รูปไม่ได้ทรงหรือว่าไม่สวยงามนะคะ เราสามารถปรับแต่งทรงคิ้วให้เหมาะสมสวยงามขึ้นได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เทคนิคนี้เนี่ยยังทำได้ง่ายค่ะ ใช้เวลาน้อยค่ะ แล้วก็ฉีดยาชาเฉพาะที่นะคะ ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในการพักฟื้นก็ไม่นานค่ะสำหรับข้อเสียของเทคนิคนี้นะคะ ก็คืออาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดแผลเป็นที่เห็นได้ที่บริเวณเหนือคิ้วค่ะ แต่การผ่าตัดด้วยเทคนิควิธีที่ถูกต้องเหมาะสมนะคะ รวมถึงการดูแลคนไข้ตั้งแต่ก่อนผ่าตัด ระหว่างผ่าตัดไปจนถึงหลังผ่าตัดค่ะ ก็จะช่วยลดโอกาสค่ะ การเกิดผลข้างเคียงเหล่านี้ได้นะคะและนอกเหนือจากเทคนิคที่หมอกล่าวไปแล้วนะคะ ยังมีอีกหลากหลายเทคนิคมากๆในการแก้ไขปัญหาภาวะคิ้วตกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดเฉพาะส่วนหางคิ้วนะคะ การผ่าตัดแบบซ่อนแผล หรือว่าการผ่าตัดด้วยการส่องกล้องค่ะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะคะ แพทย์ก็จะเลือกและประเมินให้เหมาะสมกับปัญหาของคนไข้แต่ละรายค่ะ ดังนั้นเนี่ยหมอแนะนำให้ผู้ที่มีปัญหาภาวะคิ้วตกนะคะ เข้ามาพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินแล้วก็วางแผนการรักษาร่วมกันก่อนการผ่าตัดค่ะ